จะดีสุดนานนาน
อย่าอย่าอย่ามาปีบบีบปากอาจารย์ท็อปให้พูดเลย
นัดขายออนไลน์
นัดขายออนไลน์จะสำเร็จไหมคะ
ไม่สำเร็จครับไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนะเออข้างหน้านี่ก็มีมาหลายคนแล้วนะเออนะขอบคุณนะครับนะหนึ่งหนึ่งกำไร
จอยหัวหน้างานไปแล้วค่ะ
เอามา
ขอบคุณค่ะอาจารย์ไปแล้วค่ะ
หัวหน้างานจะดีไหมดูไปแล้วนะเออ
ใช่ ออยการเงิน
การเงินต้องรอต่อไปนะครับนะต้องรอต่อไป อืม
การเงินเหมือนมีประมาณนึงแล้วกำลังมองหาลู่ทางว่าจะทำให้เพิ่มขึ้นไม่ได้อย่างไรนะคะ
เอามาขอบคุณนะครับหนึ่งกำไรนะครับนะ
ไม่มี
จัดมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
แฟรงค์จะได้กลับมาคืนดีกับแฟนเก่าไหมครับ
ยังครับไพ่ยังไม่ตอบโจทย์เรื่องการคืนดีนะครับ
ยังนะคะ
หญิงไพ่อยากบอกอะไรเหรอเดี๋ยวดูให้แล้วกันถ้าหญิงเออนะข้างหน้าหญิง
เครื่องไหน หญิงไพ่อยากบอกอะไรจริงเราไม่ได้ตอบแบบแบบอะไรแบบนี้เลยนะ
ไอ้เรื่องมือที่สามเราก็ไม่ดูนะแต่คุณ